เอา โอ้โหมันกัดได้ด้วย รู้แล้วดุเหมือนแม่มันไม่มีผิดนะทุกคนโอ้โหเอา กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Subnautica เอาละทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปสำรวจเพื่อหาแร่กันนะครับผมเราก็จะไปสำรวจกันที่จุดที่เราเคยไปเมื่อวานหรือว่าเมื่อครั้งที่แล้วนั่นเองที่เป็นไอแบบ หินดอกเห็ดกลมๆนะผมก็จะไปสำรวจหาแร่นะวันนี้ไม่ได้ไปสำรวจหาบูปิน ผมได้วางไอ้เจ้าเบคอนไว้ตรงไหนเอ่ย ไหนว่า ผมวางเจ้าเบคอนไว้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไปถูกครั้งนี้ผมก็จะเอาเจ้าไซคลอปไปใกล้ๆเลยนะเพื่อที่จะไปสำรวจหาแร่ แต่ก่อนอื่นมันอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อมันเป็นสีส้มๆนะ โอเคไปกันเลยดีกว่า เราก็ไปด้วยไซคลอปเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม ก็ mark จุดเอาไว้ชื่อว่าอะไรเนี่ยป่าเห็ดกลมฟ้านะ <laughs> ไม่รู้มันเป็นเห็ดหรือมันเป็นหินนะผมก็ป่าเห็ดกลมฟ้าไปแล้วกัน ไปวันนี้เราก็จะไปกันนะครับผมไว้ถึงแล้วเราค่อยมาเจอกันเลยดีกว่า let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วผมก็จะจอดซีมอสไซคอบไว้ตรงนี้เลยละกันนี่แล้วผมก็จะเอาซีมอสเพื่อลงไปสำรวจนะ ไปเพราะว่าซีมอสเนี่ยเราสำรวจได้น้ำลึกมากกว่าไซคลอปนะครับผมแล้วก็ลำเล็กเข้าตัวแบบ เข้าทรงเข้าซอกเข้าซอยอะไรได้ดีกว่านะ โอเค จุดที่เราจะไปกันเนี่ยมันก็จะอยู่ในหลุมนี้แต่ว่าผมจะลองสำรวจรอบๆหลุมดูก่อนละกันว่ามันมีแร่อะไรใหม่ๆบ้างไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถสร้างให้เจ้าแบบหุ่นยนต์ดำน้ำได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังขาด นิกเกิลเราขาดแร่นิกเกิลซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังหาอยู่นะว่าแร่นิกเกิลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ เราก็ลงไปแล้วกัน อันนี้นี่น่าจะเป็นถ้ำข้างโอ้ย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  ไอตรงนี้นี่น่าจะเป็นถ้ำข้างล่างนะครับผมเข้าทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้นะ โอเครอบๆถ้ำเนี่ยก็มีแต่แร่อะไรวะเนี่ย แร่ควอตซ์ ตอนนี้ผมก็เห็นแต่แร่ควอตซ์นะแล้วก็พวกแร่ธรรมดานะครับผมเป็นหิน แม่น้ำธรรมดาธรรมดา ตอนนี้ยังไม่เจอแร่อะไรแปลกๆใหม่ๆเอาเป็นว่าลงไปข้างล่างเลยดีกว่านะรอบๆก็คงไม่มีอะไรแล้วหรอกมั้งแถวๆเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราลงไปที่หลุมนู้นเลยดีกว่า โอ้แต่ว่าแร่ควอตซ์เยอะจริง <laughs> ตอนนี้ผมก็ทำกระจกไว้เต็มบ้านแล้วนะคงไม่ต้องการแร่ควอตซ์อีกแล้วไปลงไปเลยดีกว่า นี่เราก็ลงไปทางนี้นะครับผมที่เราเจอไอ้สัตว์ประหลาด ตอนนี้ผมก็รู้วิธีการยิงไอ้กระสุนน้ำวนของเราแล้วนะ <laughs> มันต้องคลิกแบบเลข2ก่อนนะทุกคนนี่มันถึงจะใช้นะ แล้วเราค่อยกดคลิกเมาส์ข้างซ้ายนะครับผม เพื่อเป็นการยิงออกไป ตอนแรกผมก็งงๆโลกๆไงว่ามันยิงไม่ออกวะ ไปสำรวจไปเลยนะครับผมข้างผนัง ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจอไอ้สัตว์ประหลาดหัวโตนะ เจอแต่ไอ้อะไรเนี่ยไอ้กุ้งนี่ ข้างล่างนี้ก็มี จุดสีเขียวๆนี่มันคืออะไรวะ ต้องคอยฟังเสียงดีๆด้วยนะครับผม เผื่อว่าตัวสัตว์ประหลาดมา สัตว์ประหลาดเนี่ยมันชอบมีเสียงเป็นเอกลักษณ์นะ เท่าที่ผมเคยเล่นมาเนี่ย ผมรู้2อย่างก็คือ โอ้โห ก็คือ ว้าว ตัวอะไรวะเนี่ย ผมรู้2อย่างก็คือถ้าสัตว์ประหลาดมันเจอเราเนี่ยมันจะส่งเสียงนะครับผม แต่ถ้าเราเจอมันเนี่ย <laughs> มันก็จะเงียบนะ แต่ตัวนี้ก็เป็นเหมือนปลากระเบนอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้ว แร่ละแร่ ตอนนี้ยังไม่เจอแร่อะไรนะ โอ้แต่ข้างล่างนี่มันเป็นน้ำเขียวๆ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า น้ำมันมีอันตรายอะไรไหมอ๋อ ตอนนี้ผมลงมาลึกตั้ง600เมตรแล้วนี่หว่า ว่าแล้วว่าทำไมมันถึงแบบไอ้นี่จังเลยนะ เหมือนเราลงมาในถ้ำของถ้ำ โอ้ โอ้ซีมอสเราก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ขี่แป๊บเดียวมาถึงตรงนี้แหละ โอเคเรามาสำรวจรอบๆหลุมนี้กันเลยดีกว่านะทุกคน ว่ามันพอจะมีแร่อะไรให้เราบ้างไหมนะ ตอนนี้ก็เจอแต่แร่ควอตซ์อย่างเดียวนะครับผม โอเค แต่ตอนนี้ที่ผมสงสัยก็คือว่าไอตัวพันนี้เนี่ย มันจะกัดเราหรือเปล่านั่นเอง ผมก็เลยอยากจะขอออกไปเพื่อสำรวจดูสักหน่อยนะ มันจะกัดเราไหม โอเค ขอออกไปก่อน แต่ดูจากทรงแล้วมันไม่น่ากัดผมนะ ยิงไปก่อนแล้วกัน ปาบ ไม่โดน ปาบ ขอสแกนหน่อย โฟสชายอะไรสักอย่างนะครับผม กาเบน โอเค ไปขึ้นยานแล้วต่อ เสียงร้องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ผมจะจำเอาไว้ <laughs> ไม่มีอะไรนะทุกคน มีแต่แร่ควอตซ์ว่ะ แร่ควอตซ์เยอะมาก อุ้ย ข้างล่าง มันเป็นน้ำหรือเป็นกรดหรือเป็นอะไรสักอย่าง ผมขอลงไปหน่อยละกัน ลงไปได้ปะวะ อ๋อ ลงมาได้นะครับผม โอ้โห กระดูก เจอกระดูกกระเดี่ยว โอ้โห เรือเราตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรใช่ไหม ยังไม่เสียหายใช่ไหม เจอกระดูกกระเดี่ยวนะครับผม โอ้โห ในน้ำยังมีน้ำอีกนะ น้ำของน้ำจริงๆ คิดว่าคงไม่ใช่เสียงสัตว์ประหลาดตัวอื่นหรอกมั้ง โอ้โห ในนี้ก็มีแร่ด้วยนะครับผม แต่ว่าจะเป็นแร่ แร่อะไรวะ อ๋อ ถ้าเราเอายานลงมาในน้ำ ยานเราก็เจ็บเหมือนกันนี่หว่า อ๋อ ไอ้น้ำพวกนี้เหมือนมันเป็นน้ำกรดหรือน้ำอะไรสักอย่างนะทุกคน โอ้ เสียงไอ้พวกนี้มันโหยหวนดีจังเลยว่ะ <laughs> ขอซ่อมยานก่อนละกัน โอเค เรามาจากทางนู้นใช่ไหม และทางนี้ก็คือปลายน้ำ เดี๋ยวผมจะลองมุ่งไปเรื่อยๆก่อนละกัน เผื่อว่ามันจะมีแร่อะไรให้เราหาได้บ้างนะ โอ้โห ไอ้พวกนี้น่ากลัวซะไม่มี โอเค ข้างบนมีหลังคา เอ้ย ข้างล่าง อ๋อ เป็นแร่ควอตซ์นะครับทุกคน เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน เกิดอาการหิวน้ำ เสียงเองเนี่ยมันน่ากลัวจังเลย น่าจะเป็นเสียงไอ้เจ้าปลากระเบนนี้ร้องนะครับผม โอเค โอ้โห ตรงนั้นมีหัวมังกรด้วย โอ้ ไปหาหัวมังกรก่อนเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เต็มเลย เต็มเลยไอ้เจ้าตัวที่มันทำให้เราไฟดับ โอ้โห ผมคิดว่าเอายานไปใกล้ไม่น่าจะดี เดี๋ยวผมจอดยานไว้ตรงนี้ดีกว่านะ แล้วผมก็จะเอาตัวผมเนี่ยไปแทน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวยานเราไฟดับแล้วจะเกิดความเสียหายนะครับผม โอเค ตัวเราออกไปแทนเลยดีกว่า เอา อ๋อ จากไอ้นี่มันก็เป็นอุโมงค์ถ้ำนะทุกคน โอ้โห อุโมงค์นี้ก็มีไอ้เจ้า หัวปลาหมึกเพียบเลยนะ โอเค อย่าฉายไฟ อย่าฉายไฟ อย่าสาดแสง อย่าสาดแสง โอ้โห ใกล้ไปแล้ว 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 <laughs> ใกล้ไปแล้วนะ ใกล้ไปแล้วนะ อย่า ใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปแล้ว โอ้โห เสียวสันหลังซะไม่มี เสียวสันหลังซะไม่มี โอ้โหมีเยอะมากนะครับผม อ๋อตรงนี้เหมือนเราสามารถเข้าไปได้หรือเปล่าใช่ไหม เข้าไปดิ เจอติด โอ้โหกูโดนกัดแน่เลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอร้องอย่าเข้ามาใกล้ ขอร้อง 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 ไม่ชอบ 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 ไม่ชอบให้ใครมาแตะตัวนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ สงสัยเราจะต้องมีแบบบัตรผ่านหรืออะไรสักอย่างในการเข้าไปนะทุกคน โอเค ผมจะจำไว้แล้วกันนะ ว่ามันมีสถานที่แบบนี้อยู่ โอ้โห หัวมังกร เหมือนไม่ใช่มังกรเลยด้วยซ้ำ โอเค เรามาหารอบนอกกันต่อดีกว่า ไปภารกิจของเราก็ยังคงเป็นหาแร่อยู่เหมือนเดิม ผมจำได้นะว่ามันจะต้องมีแร่อยู่ภายใต้น้ำเขียวๆพวกนี้เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยเคยเล่นมาก่อนนะทุกคน แต่ผมก็จำไม่ได้นะว่ามันเป็นแร่อะไรอะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ เนี่ย ไอ้ตามน้ำเขียวๆพวกนี้แต่ว่าเราลงไปไม่ได้ไง ลงไปแล้วเราจะเจ็บ โอเคขอลงไปสักหน่อยนึง นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้วผมโหผมคิดแล้วว่ามันต้องมี โอเคนี่นี่นี่ทุกคนเราเจอแล้ว โอเคผมจะลองเอาตัวลงไป จุ่ม
Terrain scans indicate this biome contains unusually high concentrations of organic and fossilized remains.
ปาบปาบโอ้โห โอ้โห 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 เจ็บอยู่นะทุกคนเจ็บอยู่นะแต่ว่าเราก็ต้องทำนะครับผม1 2 3หูจวบ ปาบโอ้โหโอ้ยมีอีกมีอีกมีอีกก้อนหนึ่งมีอีกก้อนหนึ่ง หู1 2 3หูบึ๊บบึ๊บบึ๊บเออโอ้โหดูเสียงดิมันแบบมันกัดเซาะมากเลยนะทุกคนมันกัดเซาะแบบเอียดเอียดเลยนะ โอ้โห ผมต้องใช้พยาบาลแต่ตอนนี้เราก็ได้แร่ชนิดใหม่มาแล้วนะ โอเค โอ้โหอะไรเนี่ยอ๋อตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเด็กนะครับผม ไอตัวเด็กไอตัวเด็ก ถ้าเป็นตัวแม่มันจะใหญ่กว่านี้นะ โอเค เป็นตัวเด็กเป็นตัวเด็กนะทุกคน ตัวเด็กนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกัดเราหรือเปล่านะโอ้โห นี่มันเป็นสุสานมังกรหรือยังไงวะเนี่ย โอ้โห สุดยอด ถ้าผมไปใกล้มันทุกคนคิดว่ามันจะโจมตีเรือเราไหม เดี๋ยวผมขอลองยิงตอร์ปิโดใต้น้ำไปก่อนนะ โชว์ <laughs> รังแกลูกมันสรุปแม่มันมานะทุกคน เฮ้ยมันติดด้วยวะทุกคนเฮ้ยผลของตอร์ปิโดน้ำเรามันเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมันติดนะ เออมันติดอยู่นะทุกคน โอเค โอ้ตัวลูกมันน่าสงสารว่ะ ผมไม่น่าไปแกล้งมันเลย ทุกคนฟังเสียง ทุกคนฟังเสียง เสียงแม่งยังน่ากลัวเหมือนตัวแม่มันไม่มีผิด โอ้ เจอปลาอะไรด้วยเนี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย มันโจมตียานเราด้วยปะ โชะ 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 โชะไปเลยหนึ่ง เอา โอ้โห มันกัดได้ด้วย รู้แล้ว รู้แล้ว ดุเหมือนแม่มันไม่มีผิดนะทุกคน โอ้โห เอา หมด <laughs> ตอนนี้ยานเรากำลังจะพังนะ เราไม่น่าจะไปแบบไปหือไปอือกับมันเลยนะทุกคน แม่ลูกมันก็ฤทธิ์ร้ายแรงพอๆกับแม่มันจริงๆ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราได้ เหมือนจะเป็นแร่ทอง เอ้ย นิกเกิลหรือเปล่า หรือแร่กำมะถันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนที่เราหาได้จากในน้ำพวกนี้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะพอในการทำอุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้ขอลงมาสำรวจก่อนว่ามีอีกไหม โชะ อ๋อ เจออีกหนึ่ง โอเค ตรงนี้อีกหนึ่ง โอเค จำสถานที่ไว้นะทุกคน จำสถานที่ไว้ ตรงนี้ จุ๋ม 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 เอา เก็บไม่โดน จุ๋ม โอ้โห เก็บไม่โดน แล้วเหมือนตรงนี้จะมีอีกหนึ่งเม็ดนะทุกคน จุ๋ม จุ๋ม โอ้โห จุ๋ม จุ๋ม โอ้โห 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 โอเค สำหรับตอนนี้แล้วก็พอเท่านี้กันก่อนละกันทุกคน ไว้เดี๋ยวเรามีอะไรที่มันพร้อมกว่านี้เราค่อยมาใหม่นะ อย่างเช่นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรามาแต่ละทีนี่เลือดเราก็จะหมดนะ แล้วผมก็พกพยาบาลมาแค่อันเดียวไง ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรที่ฉุกเฉินขนาดนี้นะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็รู้จุดแล้วเราก็สามารถมาได้อีกครั้งหนึ่งนะ ผมเข้ามาทางไหนวะ ผมลืมไปแล้วว่าทุกคน อ๋อ ไม่ใช่ ทางนั้นเป็นทางที่เราเจอไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้ย แถวนี้แร่นี่เยอะว่ะ ชื่ออะไรนะ รูบี้เหรอ อ๋อ ทับทิม ทับทิม เอา ซีมอสกูหายไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ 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 <laughs> เป็นเหมือนผมแม่ชอบแบบหาซีมอสไม่เจอนะ โอเค ทางขึ้นน่าจะอยู่ทางนี้นะทุกคน ใช่หรือเปล่าวะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมมาจากทางไหน น่าจะเป็นทางนี้มั้ง ตอนนี้หลงจริงหลงจังแล้วนะ โอเค เฮ้ยเรามาจากทางไหนวะ อ๋อ เรามาจากแอ่งทางนี้นะทุกคน แล้วเราก็มาจากทางนู้น โอเค นี่ไงเราเริ่มเจอไอเห็ดพันนี้แหละ ไอหินเรืองแสง ไอหินเรืองแสง ผมก็ไปเผลอเรียกว่าเห็ดทุกทีเลย แม่ไอหินเรืองแสงนะทุกคนนี่ อ๋อ มันก็อยู่ใกล้ๆกับไอจุดนี้ของเราเลยนี่หว่า ไอจุดที่เจอซากยาน โอ้โห ผมรู้สึกว่าตัวอะไรมันพยายามจะกัดผมนะ อย่าพึ่ง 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 ขอร้อง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่มีอารมณ์มาเล่นด้วยนะวันนี้ โอเค กลับกันดีกว่าทุกคน ไป โอ้ย ค่อยโล่งหน่อย แม้วันนี้เราก็เจอตัวประหลาดค่อนข้างเยอะนะ <laughs> หลายๆคนอาจจะแบบกำลังรอให้ผมตกใจอยู่ แต่ผมไม่ตกใจหรอกนะ ผมเตรียมการมาแล้ว ผมเตรียมใจมาแล้ว นั่งสมาธิไปประมาณ100 ชั่วโมงได้ โอเค หิวข้าวมากเลยตอนนี้ กินข้าวก่อน นี่นะทุกคนแร่ที่ผมจะเอามาสร้างเนี่ย ผมก็จะเอามาสร้างเจ้านี่ ไหนวะ อ้าว ไม่มีนี่หว่า มันอยู่ในไหนวะ อ๋อ มันน่าจะอยู่ในเครื่องอัปเกรดปีมอสนะครับผม ไป ขอพยาบาลเพื่อรักษาตัวก่อน โอเค อันนี้ก็เป็นแร่ที่ผมเก็บมาได้จากการที่ไปสำรวจนะ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เอาไปตกแต่งห้องแลบของเราเอาไปให้หมดเลย ไป แล้วก็จะกลับบ้านกันเลยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันที่บ้านเลยละกัน let's go เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะลงไปดูก่อนละกันว่ามันต้องใช้อะไรสร้างบ้างนะ แต่เหมือนตอนนี้เนี่ยบ้านเราจะไฟดับแล้วเนี่ย โอ้โห แต่สาหร่ายของเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ โอเค อ๋อ ยังไม่ดับนี่นะ บ้านเราทำไมไฟมันยังไม่ดับวะ <laughs> มันได้พลังงานมาจากอะไร แสงของสาหร่ายแล้วหรือยังไง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไหนๆก็ยังไม่ดับแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันที่นี่เลย ไหนนะ เครื่องอัปเกรดซีมอสของเราก็อยู่ที่นี่นะครับผม มูนพลู โอเค เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นนี่เลย สิ่งที่เราจะสร้างกัน โอ้โห ใช้กำมะถัน3อัน แล้วก็นิกเกิลตอนนี้เรายังขาดนิกเกิลอยู่นะทุกคน เราก็ต้องไปหากันใน EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้เนี่ยเราก็ได้กำมะถันแล้ว ลิเธียมเรามีแล้วนะ ไหนมีอะไรอีกบ้างที่ต้องใช้กำมะถัน ก็มีนิกเกิลอย่างเดียวนะ ยังไม่มีอะไรที่ต้องใช้กำมะถันนะครับผม แล้วนี้ล่ะ อันนี้ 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 อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะที่ต้องใช้กำมะถันเลย ก็มีแต่เจ้าเครื่องนี้ แต่ว่ามันก็ต้องใช้นิกเกิลด้วย โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน ไป เรามาทำสวนกันเล็กๆน้อยๆดีกว่า ไหนๆเราก็กลับมาบ้านแล้วนะ ก็คือไอ้เจ้าต้นนี้ของเรา นี่ มันก็โตแล้วนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้เพาะพันธุ์มันเพิ่มเลย เพาะพันธุ์มันเพิ่ม ป้าบ ป้าบ ตัดไปอีก2ต้น โอ้โห หมดพอดีเลย ช่องเก็บของเต็มด้วย โอเค แล้วก็เข้าไปทางไหนอีกวะ ไปจัดแต่งห้องแลบกันสักนิดนึงนะครับผม นี่ ห้องแลบของเรา ก็ยังพอมีที่เหลืออยู่นะ ไหนว่านี่ยังมีที่เหลืออยู่ เดี๋ยวอันนี้ขอเก็บก่อน อันนี้ก็เป็นแก้ว ไว้สำหรับทำการทดลอง นี่ แลบเราค่อนข้างรวยนะทุกคน <laughs> แลบเราค่อนข้างรวยนะ ทำไมกดมาวางไว้ไม่ได้ เอาแล้วกูจะวางยังไงอะ วางยังไง โอเค ผมจะวางไว้ริมๆแล้วกัน1เครื่อง แล้วผมก็จะวางไว้ที่ริมๆอีก1เครื่องนะ โอเค เอาไม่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 มันไม่ตรงนะ มันไม่ตรง มันไม่ตรง ชึบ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  โอเค แล้วก็จะมีบีเกอร์นะครับผม นี่ เป็นแก้วเอาไว้ใช้ในการทดลอง วางไว้ตรงกลางนี่แหละ ริมๆหน่อย ริมๆหน่อย โอเค ต่อไปก็เป็นเครื่อง เครื่องอะไรเอ่ย เป็นเครื่องตู้อะไรสักอย่างนะ ผมก็จะขยับเจ้าพวกนี้นิดนึง อันนี้ก็ไว้ริมๆหน่อย โอเค ส่วนเจ้าเครื่องตู้อันนี้ ผมก็จะวางไว้ทางด้านนี้1เครื่อง แล้วก็ทางด้านนี้ โอเค ติดๆกันไปเลย นี่ อันนี้ก็ทางบนนะครับ ผมมีเครื่องกาแฟด้วย ผมก็ได้คราฟมาใหม่แล้วนะ อันนี้ก็เหมือนเป็นห้องทำงานของเราเวลาเราจะกินน้ำเนี่ย แล้วก็นี่เลยกินจากเครื่องนะครับผม กินจากเครื่องเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นวิว ถึงว่าจะไม่ค่อยมีอะไรให้ดูก็เถอะนะ แต่ก็เผื่อแบบทำงานแล้วปวดตาไง นี่ก็จะเป็นโต๊ะนั่งสำหรับเขียนงานนะครับผม พอทำงานเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาเขียนอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็น ที่นั่งชิลๆ แต่ว่ามันควรจะมีเก้าอี้นะ แต่ว่าผมแบบไม่ได้ทำเก้าอี้ว่ะ ไหนวะ มันมีแร่พอที่จะทำเก้าอี้ไหม มันต้องมีเก้าอี้นั่งด้วยนะเผื่อแบบเราทำงานเมื่อยๆอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ จิบกาแฟชิวๆมีอยู่ก็เป็นเก้าอี้ออฟฟิศกับเป็นเก้าอี้อันนี้เอาเป็นเก้าอี้ออฟฟิศดีกว่าวะ นี่แล้วก็หลบๆมุมหน่อยละกัน ไงดีวะอันนี้เอาใกล้เครื่องกาแฟเกินแบบนี้ละกัน นี่ โอเคเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปชั้นบนนะครับผมห้องนี้ผมก็ยังไม่รู้จะเอาเป็นห้องอะไรนะอาจจะเป็น ห้องไว้สำหรับเก็บรูปภาพของเราก็ได้ อันนี้ก็เป็นห้องนอนของเรา โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ไปเจอสิ่งต่างๆมาตัวประหลาดนะไว้เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยกลับไปสำรวจและหาแร่เพิ่มกันนะทุกคนสำหรับ EP นี้เนี่ยผมนาย MAOMAEW GAMER ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนี่ก่อนไปดูปลาด้วยแล้วก็มีกระเป๋านี้ด้วยโชว์ <laughs> เอ้า กระเป๋าแป๊บนึงขอโชว์กระเป๋าก่อนจะปิดคลิปอยู่แล้วขอโชว์กระเป๋าก่อน นี่กระเป๋า เผื่อทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันสามารถเก็บของได้นะครับผมกระเป๋าอันนี้ นี่เปิดคลังนี่สมบัติเรามีสมบัติเก็บสมบัติไว้ <laughs> โอเคไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย